แฟนคลับตามถล่มคอมเมนต์อินสตาแกรมของแพทริก ปวริศวอนให้ฝ่ายชายตามง้อเบสรักวนีด่วน หลังฝ่ายหญิง unfollow ลบภาพคู่เกลี้ยง เป็นประเด็นที่แฟนคลับตกใจอยู่ไม่น้อยสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตที่กำลังมาแรง อย่างยูทูบเบอร์นักแสดงสาวเบสรักวนีและยูทูบเบอร์ดังแพทริก ปวริศ ที่ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์สุดน่ารักมาฝากแฟนคลับอยู่เสมอ มีทั้งคลิปและภาพคู่ออกมาทำเอาชาวด้อมใจฟูสุดๆ อีกทั้งยังได้ควงกันไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของ เมพิชชนาธกับไฮโซบิ๊กทำเอาแฟนคลับต่างเชียร์ให้ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงคำว่าแฟน เบส unfollow แพทริกทำ เอฟ ซี ใจหาย ซึ่งก่อนหน้านี้มีแฟนคลับตาดีเข้าไปส่องช่องทางโซเชียลของเบสรักวนี และพบว่าเจ้าตัวได้ทำการ unfollow แพทริกและได้ทำการซ่อนภาพคู่ส่วนบัญชี ติ๊กต็อก เบส ก็ได้ซ่อนภาพคู่ที่ได้ร่วมเฟรมกับแก้มบุ๋มพีทที่ได้ถ่ายในงานแต่งของเมพิชชนาธอีกด้วย แต่ทางด้านแพทริกยังคงกดติดตามฝ่ายหญิงอยู่เช่นเดิม งานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งหลายใจหายไปตามๆกัน แฟนคลับถล่มวอนแพทริกตามง้อเบส ล่าสุดในช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวของแพทริก ปวริศแฟนคลับได้ทำการเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดอย่างถล่มทลาย วอนให้ทางแพทริกรีบตามง้อเบส รักวนีด่วนๆ โดยมีข้อความว่าช่วยไปง้อน้องด้วยนะคะ ทำไมน้องลบรูปในไอจีคลิปในติ๊กต็อก งื้อ ถ้าตั้งใจจะรักจริงๆ ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ ผอยอทำงานเยอะต้องการแค่ความสบายใจกับดูแลเอาใจใส่ค่ะ ผู้หญิงปากไม่ตรงกับใจอย่าลืมง้อน้องนะคะ รักทั้งคู่นะ ไปง้อเบสด่วนค่ะ แพทริกนายต้องทำอะไรสักอย่างนะ เอฟ ซี อย่างเราเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ทั้งสองครับ เสียดายเบสมากอะบอกเลยแพทริกพลาดละ ไม่แคร์ความรู้สึกเบสเลย ผู้ชายนางยังชิวๆตามกดไลค์สาวอยู่เลย ถ้ารักจริงก็ต้องง้อน้องให้ถึงที่สุด แต่ถ้าไม่รักน้องสงสารน้องเบสจัง เกิดอะไรขึ้นคะ ใจคอไม่ดีเลยค่ะ